ไม่ไปซ้อมแล้ว
ทานแดงเส้นคนละเม็ด
สงสารน้องฉัน
นัททิว นัททิวนัททิว
นัททิว นะพอกูนอนลงไปนั้นพี่จะตกใจ พ่อ ว่าเขาจะเหยียบคันเร่ง
น้องบอกคนเต้นก็เต้นจะออกมาตัวเองนะ
พ่อจะไป
คือตอนเต้นนี่คือแบบกลัวอย่างเดียวกลัวหน้ามาแตกมาก
สวัสดีครับตกลงได้นิด
อ๋อได้อ่ะได้ได้ นานหน่อยไม่ได้สองนาทีคุณพ่อคือเป็นสามนาที
เฮ้ยเฮ้ยเสร็จงานแล้วก็กลับไป
อ่าน้องนัท
นัทรู้จักเกียร์ไหมลูก
นัท
นัทรู้จักเกียร์ไหม
สบสบตาทางนี้หน่อยเลย
ไม่ให้พอด่า
เฮียออกมาแล้ว เฮียกลับแล้ว
เฮียไม่ออกไม่ต้องเรียก
ถึงไงก็ออกยังออกไม่ได้
วันนี้นั่งกันไกลมากเลย
ไม่ได้นั่งเดิน
อยู่เครียดมากเลย เครียดอยู่คนเดียวเลย
เป็นคอลเลกชัน by นาแดง
เฮ้ยไหนไปเอาคนนี้ไปเก็บเ
ได้แล้วเนี่ย
ประมูลเอาเงินค่าเสื้อเบนซ์ ปากกาไทยละเนี่ยนะคะ
เอาไปประมูลเพื่อเอาขึ้นรถเบนซ์ออกอะไรไม่ได้
เรียก
นะนะ ของล้อมมันไหนวาย
ออกไม่ได้ไง
ได้ วันนี้นะ มินิมาร์ทรักนะ ป้ามาแก้รักนะ รักไม่ เอาใหม่นะเอาใหม่
ไม่ยอมหายพ่อยืนจ้องอยู่นะจ้องอยู่ตกตะลึงตกตะลึง
คนล่ะ
อ้าว พี่พี่องุ่นขอสามวิข้างนี้ขอสามวิ
เด็กอะไรรอวันรอคืน ร้อยช็อตร้อยช็อตขอสิบวิค่ะ มินิมาร์ทขอสิบวิ ขอสิบวิ ถ่ายรูปหล่อๆสิบวิเออ เดี๋ยวเดี๋ยวสองหนึ่งหมดเวลา
เด็กสอง
ขึ้นหน่อยดิขึ้นหน่อย
แอบมองตายตา